สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วอีกแล้วค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ สวัสดี เอฟ ซี เขยอีสานใต้ที่เคารพรักทุกท่านค่ะ วันนี้คำแก้วก็จะมานำเสนอแนวทางปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วค่ะ ปฏิทินหลวงปู่สวงนั้นก็เอาลงให้รับชมไปหลายวันแล้วค่ะ ยังเหลือปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้ว เวลาจะไม่เอาลงก็กลัวเลขมันออกเนาะ เอาเป็นว่าคำแก้วก็ลงให้ดูเหมือนเดิมท่านผู้ชมท่านไหนที่มองเห็นเลขตัวไหนก็ช่วยกันตีเลขแปลเลขแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยค่ะ ว่าตีเป็นเลขตัวไหนเนาะค่ะ ก็เลขก็ใกล้จะออกแล้วอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ค่ะ ก็พิจารณาปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วร่วมด้วยก็แล้วกันค่ะสำนักหนึ่งสำนักนี้ก็เป็นอีกสำนักหนึ่งที่แม่นยำมากๆ ไม่แพ้ปฏิทินหลวงปู่สวงเหมือนกันเนาะค่ะก็เช่นเคยค่ะ ให้รับชมทั้งเลขตรงงวดแล้วก็เลขข้ามงวดด้วย บางทีก็กระโดดไปออกข้ามงวดก็มีเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ
ปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วค่ะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้า เลขในช่องของวันที่หนึ่งกุมภาก็เห็นชัดเจนค่ะ ดูไม่ยากค่ะ ง่ายมาก เลขออกตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสาม ตัวเลขข้างบนสุดเป็นเลขหกค่ะ เลขหกชัดเจน ตรงกลางเป็นเลขสี่ แล้วก็ข้างล่างเป็นเลขเก้าค่ะ หางเดียวเลยค่ะง่ายๆค่ะ หกสี่เก้า อันนี้คือเลขตรงงวดค่ะ หกสี่เก้า เดี๋ยวเราไปดูเลขข้ามงวดกันค่ะ ตัวเลขข้ามงวดค่ะ ข้ามไป สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า เลขในช่องของวันที่ สิบหก ก็ดูชัดเจนค่ะ ดูง่ายไม่ยากเนาะ ข้างบนสุดเป็นเลขเจ็ดค่ะ เลขเจ็ดชัดเจน ต่อจากเลขเจ็ดเป็นเลขศูนย์ หรือจะมองเป็นเลขหกก็ได้ เป็นได้ทั้งเลขศูนย์ เลขหก แล้วก็เลขหกก็กันเลขเก้าด้วย สำหรับตรงกลางเนาะ แล้วก็ข้างล่างสุดค่ะ ชัดเจนมาก เลขสาม มีเลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขหก เลขเก้า เลขสาม เพราะฉะนั้นข้ามงวดเนาะ คำแก้วก็จะจับให้ก็คือ เจ็ดศูนย์สาม หางแรกค่ะ ชัดเจน ต่อมาเป็น เจ็ดหกสาม แล้วก็กัน เจ็ดเก้าสาม ด้วยค่ะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวคำแก้วจะสรุปให้ดูชัดๆพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้ดูกันไปแล้วค่ะ สำหรับเลขปฏิทินเนาะ ก็เอาเป็นว่าท่านผู้ชมก็อาจจะเห็นตรงกันว่ามันดูง่ายมาก ตัวเลขไม่สลับซับซ้อนค่ะ ต่องวดหนึ่งกุมภาหกเก้าหางเดียวโดดๆเลยค่ะมองเห็นชัดเจน หกสี่เก้า หกสี่เก้าหางเดียวเลยค่ะหกข้างบนสี่ตรงกลางเก้าข้างล่าง หกสี่เก้าท่านผู้ชมอาจจะตัดเล่นด้วยก็คืออาจจะเป็นหกสี่หรือสี่เก้าหรือไม่ก็หกเก้า หกเก้านี่ก็เป็นเลขดังเนาะที่หลายๆคนตามมาหลายงวดแล้วเป็นเลขปีพศ ค่ะมันเป็นหกกับเก้าแบบนี้อาจจะเป็นหกหกเก้าเก้าก็ได้ ค่ะ หกสี่สี่หกนี่ก็คำเกี้ยวก็ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วเนาะฝันเห็นบ้านเก่าของเขยอีสานใต้บ้านเลขที่สี่สิบหกไปซื้อลอตเตอรี่มาเก็บไว้แล้วค่ะค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะคะแต่ก็ฝันเนาะฝันถึงก็ไปซื้อมาแล้ว แล้วก็ สี่เก้า ค่ะสี่เก้า ท่านผู้ชมก็พิจารณาดูถ้าชอบก็นำไปเสี่ยงโชคได้อันนี้เป็นเลขตรงงวด ส่วนข้ามงวดข้ามไปสิบหกกุมภาพันธ์หกเก้าเลขก็มองเห็นชัดอีกเหมือนกันค่ะชัดเจนดูง่ายมีเลขเจ็ดข้างบนสุดข้างล่างเป็นเลขสาม ส่วนตรงกลางเป็นได้ทั้งเลขศูนย์เลขหกแล้วก็กันเลขเก้าเป็นสามตัวเนาะตรงกลางเพราะฉะนั้นก็เลยจับได้สามหางดังนี้ค่ะ เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดหกสามแล้วก็เจ็ดเก้าสาม ค่ะมีประมาณนี้เนาะเจ็ดศูนย์สามก็ตรงกับความฝันของหลายท่านอยู่ค่ะคุณแม่มัชชา แล้วก็ใครอีกเนาะคำเกี่ยวจำไม่ได้เนาะค่ะแล้วศูนย์สามเนี่ยก็มีหลายท่านที่ฝันเกี่ยวค่ะก็พิจารณาด้วยทั้งตรงงวดและข้ามงวดปฏิทินหลวงปู่สวงเลขตรงงวดข้ามงวดเหมือนกันอยู่ที่สี่สองกับ สี่เก้า สี่หกเนาะค่ะแต่ว่า ปฏิทินจีนเงินล้านตรงงวดกับข้ามงวดไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะก็สังเกตก็มีประมาณนี้ค่ะแต่ว่าปฏิทินหลวงปู่สวงกับปฏิทินจีนเงินล้านจะมีเลขที่เหมือนกันก็คือสี่เก้าและสี่หก ที่เหมือนกันเนาะ ค่ะปฏิทินหลวงปู่สวงจะเป็นสองสี่หกหรือว่าสองสี่เก้า สองหนึ่งหกหรือว่าสองหนึ่งเก้าตรงงวดเนาะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันอยู่ที่สี่หกกับสี่เก้า ค่ะที่มันเหมือนกันคำแก้วก็พิจารณาให้เนาะเปรียบเทียบให้ฟังว่ามันเหมือนกันส่วนเลขจะเข้าหรือจะหลุดยังไงก็เดี๋ยวรอลุ้นกันวันที่หนึ่งกุมภาเนาะค่ะ ตรงใจคำแก้วตรงฝันพอดีก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะแล้วก็มาแปลปฏิทินเห็นเอ้ามันก็ตรงกันค่ะ แต่คำแก้วฝันเนาะค่ะก็ พิจารณาไปตามนั้นค่ะแล้วก็หลวงตาวัดป่าอันนี้ขอความเห็นกับ เอฟ ซี เนาะ งวดก่อนนู้นไปตามหลวงตาให้เลขเข้าก็คือหนึ่งหก พองวดที่ผ่านมาเลขหลุด งวดนี้ยังอยากรับชมอยู่ไหมคำแก้วก็ถามความเห็นของท่านผู้ชมก่อนเนาะเพราะว่าก็ค่อนข้างเข้าไปไกลอยู่นะเป็นวัดป่าเนาะค่ะก็เลยถามท่านผู้ชมว่าอยากที่จะรับชมเลขของหลวงตาไหมถ้ารับชมก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยค่ะคำแก้วก็จะได้ตามมาให้เนาะบางทีเราก็ต้องดู เอฟ ซี ด้วยว่า เอฟ ซี ชอบยังไงประมาณไหน อย่างเช่นคนฝันแม่นที่คำแก้วเอาเข้ามาในช่องคนใหม่บางท่านก็อาจจะยังไม่ค่อยมี เอฟ ซี ติดตามเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งจะเข้ามาเล่าฝันใหม่ๆเนาะคำแก้วก็ฝากติดตามรับชมด้วยก็คือก่อนหน้าที่จะไปถ่ายคลิปก็คือได้ข่าวมาก่อนแล้วว่า เขาฝันแม่นก็เลยไปถ่ายเนาะค่ะอาจจะเข้าจะหลุดยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยคำแก้วก็จะ พยายามหาเลขดีเลขเด็ดมาให้ แล้ววันนี้ก็เช่นเคยค่ะไปตามคุณยายทศยังไม่เจอเหมือนเดิมค่ะขนาดไปเช้าคุณยายก็ออกไป ทำงานก่อนเนาะไปหาก้านมะพร้าวเราก่อน โทรศัพท์คุณยายก็ไม่ได้พกติดต่อไม่ได้ก็เลยยังติดต่อไม่ได้แต่ในงวดนี้ยังไงจะตามให้อย่างแน่นอน แล้วเห็นคอมเมนต์บางท่านคอมเมนต์มาว่ารอแม่สำเร็จเพราะแม่สำเร็จก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ฝันแม่นมากๆไปตามแล้วค่ะเมื่อวานไปคุณแม่บอกว่ายังไม่ฝัน เดี๋ยวถ้าก่อนเลขออกฝันยังไงคุณแม่จะโทรมาแจ้งเนาะค่ะเดี๋ยวก็รอรับชมแต่ก็จะพยายามแวะเวียนไปหาเรื่อยๆค่ะก็มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะคลิปนี้ก็คลิปปฏิทินจีนเงินล้าน ก็ฝากรับชมปฏิทินไอคลิปต่างๆของช่องจนกว่าเลขจะออกเนาะค่ะศาลปู่ตาจำปานวงก็ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะมากไปแน่นอนค่ะเดี๋ยวไปก็จะลงคลิปให้ทันทีเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรอพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ